สวัสดีทุกคน <coughs> วันนี้ก็มารีวิวนะครับการตรวจร่างกายนะครับหรือตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งนะครับ ขอสงวนนามแล้วกันนะครับ ก็ จริงๆแล้ววันนี้ต้องไป <coughs> ยื่นเอกสารนะครับ เพื่อที่จะไป เกี่ยวกับสวัสดิการ ฌาปนกิจคู่สมรสของอสมนะครับเขามีเงื่อนไขว่าจะต้องมีใบตรวจสุขภาพ เขียนว่าสุขภาพแข็งแรงนะครับ จากโรงพยาบาลรัฐนะครับโรงพยาบาลเอกชนโรงคลินิก สถานพยาบาลเอกมัยอนามัยอะไรต่างๆไม่ได้ครับ ต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นนะฮะก็เลยมาโรงพยาบาลประจำอำเภอแถวๆบ้านนะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ มาถึง8โมงครึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ไปเช็คประวัตินะครับ เราไม่เคยมาตรวจร่างกายที่นี่เลย เราไม่เคยมาหาหมอที่นี่เลยนะครับ ก็ไปเช็คประวัติก่อนที่ตึกหลังนะครับ ตึกหลังเสร็จก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงมั้ง ก็ซักประวัติชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงแล้วก็ วัดความดันนะครับ122 70มั้งอะไรประมาณเนี้ยก็น่าจะไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ กลับมารอที่ตึกหนึ่งนะครับ ก็ซักประวัติอีกรอบหนึ่งนะครับซักประวัติอีกรอบหนึ่งก็ คร่าวๆนะครับ ว่าแจ้งว่าเราต้องการใบรับรองแพทย์นะครับ เพื่อจะไปยื่นเอกสารฌาปนกิจของคู่สมรสอสมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็รอซักประวัติเสร็จแล้วก็รอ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 นะฮะอ๋อแล้วก็ลืมไปนะฮะซักประวัติเสร็จสักพักหนึ่งก็จะไปยื่น เอ็กซเรย์นะครับก็เขาจะให้ใบเอ็กซเรย์มาก็จะไปอีกตึกหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปเอ็กซเรย์ ปอดนะครับเอ็กซเรย์ปอด ก็ว่าปอดโดนโควิดกัดไปเยอะไหมหรือว่าเป็นอะไรมีรูโหว่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็หลังจากเอ็กซเรย์เสร็จก็แป๊บเดียวนะครับเพราะเอ็กซเรย์นี่ใช้เวลาประมาณสัก2-3นาทีนั่นเองไปถึงปุ๊บก็ ยื่นบัตรตรงเอ็กซเรย์นะฮะยื่นใบตรวจเอ็กซเรย์นะครับแล้วก็เขาก็จะเรียกเข้าไปแค่คิวเดียวไม่ได้รอคิวอะไรนะฮะเอ็กซเรย์เสร็จก็กลับมายื่นที่ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ รอพบแพทย์นะครับจากนั้นก็รอพบแพทย์ แพทย์ก็ไม่ได้ตรวจอะไรเลยนะฮะก็ถามนิดเดียวถามคำสองคำชวนคุยนิดนึงนะฮะแล้วก็ว่าเอามาทำไมมาเอามาอะไรเอาไปทำอะไรแค่นี้เราก็แสตมให้เขาเช็คประวัติแล้วเขาก็ดูปอดอ๋อปอดปกติดีโอเคไม่ได้วัดไม่ได้ฟังเสียงไม่ได้อะไรไม่ได้เจาะเลือดอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆปกติผมจะตรวจสุขภาพประจำทุกปีอยู่แล้วของบริษัท แต่ว่าปีนี้ช่วงโควิดนะครับมันก็มีการ save cost ลดรายจ่ายลดรายอะไรพวกเนี้ยการตรวจสุขภาพก็เลยหายไปประมาณสัก2-3 ปีไม่รู้ว่าช่วงที่ผ่านมานี่เกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่าหมายถึงว่าสุขภาพแย่ลงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้สรุปนะ ใช้เวลาประมาณ2เดือน2 ชั่วโมงนะครับสำหรับการตรวจสุขภาพในโรงพยาบาลรัฐนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนั้นอยู่ที่ 450 บาทนะครับ 450 บาทก็จะเป็นค่าเอ็กซเรย์นะครับอาจจะค่าเสียเวลาพบแพทย์อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ได้แพงมากแต่ก็ไม่ได้ถูกมากนะครับ กับเวลาใน2ชั่วโมงนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้กินข้าวมานะครับ เผื่อว่าเขาจะเจาะเลือดหรือเผื่อจะอะไรนะครับ ก็ไม่ได้เจาะนะครับ ก็แค่เอ็กซเรย์แล้วก็ดูหน้าตานิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ถอดแมสด้วยนะฮะหมอบอกว่าโอเคแข็งแรงนะโอเคแข็งแรงนะครับโอเคนามสกุลแปลว่าอาวุธเยอะนะฮะประมาณนี้ผมก็บอกใช่หรือเปล่าวะคิดในใจ <laughs> โอเคครับก็ เลยมารีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับการตรวจสุขภาพก็วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับโรงพยาบาลที่ประจำอำเภอแห่งนี้นะครับก็มี2ตึกนะครับมีตึกหลังตึกเก่านะครับสภาพก็ถือว่าเก่าแต่ว่าเขาทาสีออกฟ้าครับก็เลยดูใหม่แล้วก็ดูสวยขึ้นนะครับส่วนตึกใหม่ก็เป็นตึก ที่ดูน่าจะเพิ่งสร้างนะครับก็ข้างบนมีที่ฉีดยามีหมอฟันนะครับส่วนหมอข้างล่างเนี่ยผมเห็นมีเปิดอยู่ห้องเดียวคาดว่าน่าจะมีหมอทั่วไปอยู่คนเดียวนะครับน่าจะนะคิดว่าส่วนใหญ่ก็คนที่อยู่ในท้องที่ก็น่าจะมารักษามาตรวจรักษาแล้วก็มา เช็คสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับส่วนถ้าเกิดว่ามีอาการหนักๆนะครับก็แนะนำให้ไปโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าอย่างเช่นโรงพยาบาลประจำจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยฮะโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มีหมอที่ค่อนข้าง ครบทุกด้านกว่านะครับโรงพยาบาลประจำอำเภอก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับการที่เข้ามาป่วยตรวจรักษากันแบบเล็กๆน้อยๆคร่าวๆไม่ได้เป็นโรคอะไรร้ายแรงนะครับถ้าเป็นโรคแบบร้ายแรงหรือว่าเป็นโรคที่ต้องการรักษาหมอเฉพาะทางหรือว่าต้องการตรวจละเอียดนะครับผมขอแนะนำให้ไปโรงพยาบาลประจำอำเภอหรือโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับโรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่านั้นนะครับ ก็รีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับโรงพยาบาลประจำอำเภอแถวบ้านนะครับ รีวิวก็ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับหมดไป450 บาทเบาๆนะครับก็มีความสุขนะครับจ่ายเงินอีกแล้วนะครับมีแต่เรื่องจ่ายเงินนะครับช่วงนี้ <laughs> มาตรวจสุขภาพเอาใบรับรองแพทย์ก็ยัง450 บาทนะครับน้ำตาจะไหลโอเคขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่รับชมนะครับ2ชั่วโมงไปแล้วไปกินข้าวก่อนนะครับวันนี้ไม่ได้กินอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวจะสลบเป็นลมนะฮะ ตรวจสุขภาพแล้วหมอบอกว่าแข็งแรง <coughs> แข็งแรงแข็งแรงแรงแรงสวัสดีครับทุกท่าน